นะคะ เป็นกระป๋องสิบสี่ซอง อันนี้โปรไบโอติกกดได้สามร้อยห้าสิบเอ็ดตะกร้าฮอตแล้วจบ ยูจินหนูอยากขายเถ้าแก่น้อยเลยไหมลูก
ไม่เอา
เอาไหมคะ
ไม่หมา
ตะกร้านมนัวขึ้นยังคะ
ไม่นั่นอะไรอ่ะแม่
อะไรนะลูก
อันนั้นอะไรอ่ะแม่
ใครจะคุยกับบีนะ
ลูกชิ้นเจ้าสัว
อันนี้สี
ของเมื่อวานน่ะเหรอ
อันนี้ อันนี้อันนี้อะไรอ่ะแม่
อืม อะไรนะลูก
อันนี้อ่ะ
อะไรนะคะ
อันนี้
อ๋อหยิบมาเลยค่ะ หยิบมาเลย อุ้ยตายแล้วอเวนจี้ไปสามหมื่นแล้วอ่ะแป๊บเดียวอ่ะอเวนจี้ไปสามหมื่นแล้วอ่ะเพลงปิดเพลงก่อนอเวนจี้ไปสามหมื่นแล้ว นมฮอกไกโดเมื่อกี้ที่ขอสองร้อยบ้านเดี๋ยวเจนนี่เติมให้นะคะ
ตะกร้าขึ้นไหมคะนมฮอกไกโด
มาแล้วมาแล้วสองร้อยบ้านอ่ะนมฮอกไกโดสองร้อยบ้านเมื่อกี้ใครที่ไม่ทันค่ะ
จิ้มได้เลยจิ้มได้เลย
คู่กับอเวนจี้นะคะ อันนี้โรงงานเดียวกันนะคะ
เอาเมื่อกี้คือเจ้าของโรงงานมาขายเองเลย
นมฮอกไกโด ใช่ค่ะสองอย่างเลยอันนี้เขาดัง
อันนี้เอาให้หน่อย
โปรมาแล้วทุกคนราคามาแล้วสองร้อยเก้าสิบบาท
อ่ะหยิบกอนตี้หยิบตุ๊กตาให้น้องหน่อย
เอาให้หน่อย
ได้ค่ะเดี๋ยวนะกอนตี้หยิบให้นะคะ
นี่ใช่ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ อ่ะ
เอาไหนคะ
สองร้อยบ้านนมฮอกไกโดใครที่กดไม่ทันเมื่อกี้กดตอนนี้ได้เลย แล้วก็ในส่วนของอเวนจี้ตอนนี้ออกไปเยอะมากนะคะ
น่าบ้ามาลูก
เป็นโปรไบโอติกแล้วก็ตอนนี้เป็นนมฮอกไกโดกินแล้วก็นอนหลับสบายนะคะ เลือกได้เลยจะเอาตัวไหนแกะไหมคะ
เวกจี้เป็นไฟเบอร์จากผักนะครับแล้วก็มีโปรไบโอติกด้วยนะครับเป็นรส
โปรเวนจี
เขาบอกตะกร้าโดน
ผักที่มี
ก็มันแน่
แลมเบอร์
เบอร์เบอร์รี่นะ
คะ
แม่หนูแต่งหน้า
ครับกินง่าย
ได้หนูนั่งตรงนี้เลยหนูนั่งตรงนี้เลยลูก
เอาไปมา ตักลงไป
พี่เกล
พี่เก
เอาพี่เกียว
ล หนูชอบพี่เกลไหมคะอ๋อยูจินเดี๋ยวโมเน่จะมาหาหนูอยากเจอโมเน่ไหม อ่าให้โมเน่มาที่บ้านนะ
โมนี่คนไหน
โมเน่ไงที่มีผมหน้าม้าแบบนี้
ผู้ชาย
ผู้หญิง
อืม
ไอโซมาด้วยนะโมเน่กับโซเป็นพี่น้องกันเป็นฝาแฝด
เป็นฝาแฝดมันช้อนชาม
อยากเจอโมเน่ไหมคะโมเน่แต่งหน้าเก่งนะอ่า โมเน่ก็อยากเจอยูจินนะรู้เปล่า อ่ะนม นมฮอกไกโดค่ะนัวอเวน่ามาแล้วนะคะเหลืออีกร้อยถุงสุดท้ายนะคะเดี๋ยวเราจะได้ไปตัวอื่นกันต่อใครรอเถ้าแก่น้อยค่ะด้านหลังนะบ่าวยกเถ้าแก่น้อยมาเตรียมด้านหลังเลย
เอ๊ะถ้าเกิดน้อยกี่โมงเอาก่อนเลยเนี่ยระหว่างอยู่กินอยู่
เนี่ยเนี่ยยูจินอยู่ไงก็ต้องขึ้นเข้าเถ้าแก่น้อยหน่อยเถ้าแก่น้อยเนี่ย จะเป็นเพื่อนยูจินนะคะลูกสาวคนเล็กน่ารักมาก
มา
โนริค่ะ
หนู
อืม
หนูทำไมลูก
จะแต่งว่าแม่
อ่าดักแต่งหน้างั้นเดี๋ยวแม่ขาย cushion ต่อเลยดีไหมเอาเรามาแต่ง cushion กันเนาะโอเคเรามาแต่ง cushion กัน
ได้ไม่ล้างหน้าดี
ลืมลืมล้าง
อันเก่าหนูเหลือตัวสุดท้ายแล้วอะข้างหน้า
ได้ค่ะนัวอเวน่าเนี่ยเหลืออีกห้าสิบถุงแล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะลูก
ทุกคนรีบจิ้มเลย
นัวอเวน่าเหลือห้าสิบถุงแล้ว
หน้าปะ
ฮะ
ใครใครถึงแล้วอ่ะพี่เพชรหรอ
ฮะ
แม่แพทมาเร็วมาก คือดารามาเข้าไลฟ์ดีนะ เรียก engage เราดีเนาะ น่ารักนะ แกพาดารามาได้นะ ฉันไม่ติด พามาได้เลย เราจะได้ mass mass กันทุกแบรนด์ เธอตอนนี้นัวเวน่าเหลืออีกห้าสิบถุงสุดท้าย
แต่ว่าที่เราลกมาก
ก็แม่บ้านช่วยจัดสิจ้าแม่บ้านว่างๆอ่ะก็คือเคลียร์พื้นที่ให้เราได้เลย
ไม่ช่วยเคลียร์พื้นที่หน่อยนะ
เขาเขาต้องเข้าใจว่าเราขายของเยอะขนาดนี้
ทำได้เลย
เนี่ยเอาไปเก็บเลย
มามี
เออจ๋า
หนูรอแต่งแล้ว
อ๋อหนูรอแต่งงั้นเดี๋ยวเราจะขาย cushion กันต่อเลยนะ เดี๋ยวพี่ไป cushion ให้น้องก่อนนะ เดี๋ยวเขาจะได้อยู่ในไลฟ์กับเรา ยูจินเนี่ยเขาเป็นแบบเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองนะคะ
ชอบแต่งหน้า สวยตั้งแต่เด็ก
อ่ะมีใครรับอะไรอีกไหมระหว่างนัวอเวน่ากับโปรเวนจี้ที่เป็นโปรไบโอติกนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวตอนนี้เจนนี่ขออนุญาตไปในส่วน cushion ให้ลูกสาวหน่อยสักตัวหนึ่ง cushion
พี่โอจ้างต่อหรือเปล่าอ๋อ
cushion cushion
ดีแกนไอ้นี่ไปยัง
ไม่ไม่พี่มีของอันนี้อยู่ ค่ะ
นี่ปะกุชัน
โทรศัพท์อยู่ไหนวะ
มีชื่อไหมมีชื่อไหมหนูจะได้ช่วยหา
เบอร์รับงานอยู่ไหนอ่ะ
ตั้งอยู่นะเต็งตั้งไว้เอง
อ๋ออยู่นี่ อ่ะยืนลูกยืนดีๆ
แม่
แต่งหน้ากันนะ เดี๋ยวแม่หา cushion ให้ มา มาเลย
เต็ง
ค่ะ
อืม
แม่แพทถึงแล้ว เดี๋ยวให้ให้บีไปรับค่ะ พี่รักไปรับพี่แพทหน่อย
คือใครอ่ะ
มา เรามาเคลียร์ตะกร้ากันก่อนนะคะ ขอบคุณโปรเวนจี้กับนัวอเวน่ามากๆเลยนะคะ ยูยูค่ะ หนูจำน้าแพทได้ไหมที่เป็นหมามีของเลสซิ่งอ่ะ ดีค่ะ หนูจำแม่แพทได้ไหม ป้าแพทที่เป็นหมามีของพี่เลสซิ่งอ่ะ น้ำชงซาเบียนาเออว่ะ ปิดเพลงหน่อย ลูกค้าบอกว่าปิดเพลงอุ้ยสวัสดีค่ะเมืองเขามากับผัว อุ้ยเขามากับแฟน ปิดเพลงหน่อยตัวเองลูกค้าบอกให้ปิดเพลง สวัสดีค่ะก่อนเร็วค่ะ ไหนป้าแพทคะ
เข้าห้องน้ำอยู่เลย
เอางานสวัสดีค่ะ เรตติ้งมาไหมพี่นั่งข้างบนค่ะ คุณพี่จะมานั่งข้างล่างไม่ได้เนาะ
นั่งบนโต๊ะกันหมดเลยพี่ครับ
มาครับแวะไปเจอกันกับ
อ๋อโอเค
จริงๆจำเราได้เปล่า
เออ เอออ่ะใครคะ
อ่ะใส่แว่น
ใครคะ ป๊าป๊ากับหมามีของพี่เลสซิ่งอะเปล่า
พี่ยุเคยดึงผมอ่ะ
ยูยูจำได้ไหมยูเคยดึงผมพี่เลสซิ่งอะ
มีคลิปด้วยนะ
เออ มีคลิปด้วยนะใครดึงผมพี่เลสซิ่งอะ
กินข้าวไปครับพี่
ไม่เดี๋ยวมีคนไปซื้อ
อ่าเซเว่น
อ๋อ โอเคเราใช้ชีวิตกันแบบเหมือนไม่มีตังค์กันอะเนาะไม่มาม่าก็ปลากระป๋องอะไรอย่างเงี้ยเซเว่นอะไรเงี้ยพวกเราก็คือทำงานกันแบบฉ่ำอ่ะบีตัวต่อไปให้พี่หน่อยบีเรามี
กินประจำ
cushion เหลือไหมยูจินอยากแต่งหน้า
มีมีมีค่ะ
ขอขอหนึ่งตัว
อ่ะเอาเดอแกรนไปเลย
อ่ะเดอแกรนมาขึ้นตะกร้า cushion เดอแกรนมาหน่อยค่ะ ยูค่ะเรามาช่วยกันขายเดอแกรนดีไหมคะป้าแพทสวัสดีค่ะน้องนั่งก่อนนะพี่ทำงานอยู่นะคะน้องมาสมัครงานใช่ไหมคะได้ค่ะน้องแพทมาแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะ
เนี่ยดูที่ทำงานนะครับรกมาก
นะเอานะพี่บอกน้องแพทว่าช่วยคิดโปรที่ทำให้น้องแพทเครียดไว้ได้เลยนะคะ
เตรียมไว้แล้วค่ะ
ที่สุดค่ะน้องแพทเลิศล่าสุดเป็นปีพี่แพท ยูจินค่ะเอาเบอร์อะไรลูกอ่าเลือกกันคนละอัน cushion เดอแกรนให้ยูจินหนึ่งตัวปกติสามร้อยเก้าสิบเธอรู้ปะ เธอวันนี้นะเขาลดราคาให้เธอจ้าสองร้อยห้าสิบเก้าจ้ะเธอ เธอเลิศปะเธอขายของไปเก่งๆไปเลยนะคนคนจะได้แบบว่าชื่นชมนะลูกนะไม่ต้องเขินไม่ต้องอายนะคะ ไม่มีใครทำอะไรอยู่ยุอยู่ยุแบบเป็นตัวของตัวเองได้เลยโอเค เอออย่างนั้นแหละไปไปไป cushion ละเดอแกรน cushion ละเดอแกรน พี่แพทมาคนดูมารอเต็มเลยอ่ะ ทุกคนรอเจอพี่แพทใช่ไหม
อ่ะ
บีเดี๋ยวพี่ขอซาเบียน่าหนึ่งรอบแล้วเจอ
เนี่ยอยู่นั่งความไม่หยุด
เปิด
พี่แพทนะ
เลยอะลูก
ตรงไหนอ่ะ
แต่เท่าแก่น้อยอ่ะ
แกะสติกเกอร์นี้ก่อนค่ะแล้ว
ที่ท็อ
ไหนอ่ะ
ก็หยิบออกมา
ปรออยู่ทุ่มหนึ่งนะคะ
สองทุ่มไหม
อันไหนคะ
เราบอสบอกแกว่าทุ่มหนึ่ง
อ๋อแกแกรอทุ่มหนึ่งเลยเหรอ
ใช่
งั้นรอทุ่มหนึ่งได้ไม่เป็นไรเนี่ยสองตัวสิบนาทีเราทันหมด
อืม
มา cushion เดอแกรนกันดีกว่า
เทลงมาเลย
เธอ
อ่ะยูแบมือ
ฉันบอกเลย
ถึง
อ้า
cushion เดอแกรนตะกร้ามาอย่างน้องบี
มาแล้วจ้า
นี่ มัน
มามีแกะให้นะคะพี่อยู่ช่วยมามีดึงหน่อย
ตัวนี้ดังใช่ไหมเบยเคยเห็น
ดังมาก
มันดึงอ่ะ
อืม
นี่ค่ะ
ของ พี่สแน็ค
อ๋
อืม
ไม่เป็นพรีเซนเตอร์นะ
อ
เราดึง
เคยเห็นนะตัวนี้
กดได้เท่าไหร่อ่ะสองร้อยยี่เองเหรอหุ้ย cushion อะไรสองร้อยยี่
เอาเก็บไม่ได้
น่ารักแบบนี้
อ่ะ
เวลาหนูให้ใครเปิดอะไรไม่ได้หนูสามารถพูดได้เลยว่าแกะให้หน่อยค่ะแกะให้หน่อยค่ะอย่างนี้นะคะนี่ยูดูนะ ดูมามีจะจิ้มแบบนี้นี่ติดมาแล้วแล้วเราก็ทำอย่างนี้ปึ้ง ดู ดูเป็นไง ว้าวหรือเปล่าขายของค่ะ อ่าประมาณสามขวบค่ะประสบการณ์การทำงานสามขวบพอดีเลยค่ะตั้งแต่เกิด
ทำงานเยอะกว่าป้าแพทอีกอะลูก
<laughs> หนูใช้ cushion ชอบมาก
อ่า
นี่ค่ะ
อันนี้แกะให้หน่อย
เลิศมาค่ะทุกคน
ยูจินจำเราได้ไหมอ่ะ
นี่ค่ะ cushion เดอแกรนแกสองร้อยห้าสิบเก้าจากสามร้อยเก้าสิบกดตอนนี้เหลือเท่าไหร่ กดตอนนี้เหลือเท่าอุ้ยเขาดาวห้าล้านกับ cushion เดอแกรนกันค่ะ มา
เป็นแกะแล้วเหรอเมื่อกี้
แก่แล้ว
เป็นแกะเก่งจังวะ เอาแล้ว
เขาดาวห้าล้านบาท
ค่ะ
กับ cushion เดอแกรน กดในตะกร้าตอนนี้ลูกค้าได้สองร้อยยี่สิบบาทตัวนี้เป็นผิวกระจกปกปิดคุมมันกระจกแค่ไหนคุมมันยังไงเดี๋ยวเจนนี่กับยูจินจะทำการรีวิวให้ นะคะกระจกแค่ไหนคุมมันยังไงเจนนี่ยูจินจะทำการรีวิวให้นะคะคุณพี่ค่ะอ้อดีแกรน
ดูท่ากดดูท่ากด เก่งมากดูท่ากดนะ เก่งมาก
เจนนี่ไม่รู้บีบอีกแล้ว
มันเด็กโตเลยลูก
ดีแกรน
ค่ะ
ดีแกรนอย่าง่าวเจนนี่อย่าง่าว
มามาไอบีบอกมาเมื่อกี้เขาก็ได้ยินไม่ผิด
เออ
อันนี้หา
<laughs> ขา
นี่
อา cushion ค่ะเรามาใช้กันเลยไหมคะ น่ะแม่เก็บผมให้
แต่มันก็อ่านว่าเดอะเกรนได้
น้องซูจ๋าขอยางมัดผมอยู่ๆหน่อยเขาจะทำการ make up for กับ everybody ให้เขาดูนี่ไงได้แล้วหันหลังมาลูก ใช้ยางรัฐบาลก่อนนะลูกนะ ป้าแพทก็คือยืนดูหลานแบบว่าไม่ทำอะไรแล้ว
ยางผมมาแล้วยางมาแล้วยางมาแล้ว
อ๋อยางมาพอดีเลยมา cushion ดีแกรน มา
ฝามัดผมด้วย
เลิศ ห้าล้านขอบคุณค่ะ
เย้
ไปกันต่อ
โอ้พี่ทำได้ห้าล้านเลย
ทำไมมัน
ใช่
วันนี้หนู
ไม่
แพ้
ขายได้ห้าร้อย
ทำไมมันไม่ออกอ่ะ
หนูต้องเอาพับอย่างเงี้ยลูกแล้วหนูก็มาทับมาจิ้มแบบนี้เห็นปะปึ้ง เห็นไหมเลิศปะ เลิศใช่ไหมคะ มาค่ะยูจินกำลังรีวิวนะคะเพราะฉะนั้นตะกร้าดีแกรนต้องแตกเท่านั้น
เออ
ไม่แตกไม่ได้คนละหนึ่งเด้อมาเลย
เออ
เลิศปกปิดดีแค่ไหนคุณดูได้เลยอ่ะ ทางนี้ลูก
ทำไมสลับ
เอาไม่เอาสลับใช่ไหมเดี๋ยวแม่สลับให้นะอ่ะ cushion ดีแกรนลูกไปปกปิดยังไง
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เออสวยหมายมีบอกเลยว่าสวย
เออ
อ่ะยังไงเออ
เออ
จึง ทำถึง ตัวนี้เขาบอกว่าเน้นเน้นงานผิวกระจกใช่ไหมเธอ เธอใช่ไหมพยักหน้าให้ฉันใช่ไหมเธอ
ใช่
ใช่พูดดังๆใช่ไหมเธอ
ใช่
ใช่มันเป็นงานกระจกปะ คุมปกปิดดีไหมเนื้อเนื้อเป็นไงเนื้อ
หนาว
เนื้อดีมาก พูดเลย
ไม่
แล้วมันสวยไหมล่ะ ฮะ นี่ ดูไว้ Beauty Blogger เบอร์ต้นของ อ่าโตนงาช้าง
เก่ง
Beauty Blogger เบอร์ต้นของโตนงาช้าง
ดูยูทำยังไงเมื่อกี้ลูกแตะที่มือด้วย
ทำยังไงไหนแม่ขอดู
นี
นี่ค่ะถ้าใคร่ดูที่หน้าไม่ชัดนะคะกรุณาดูที่งานมือค่ะ
อาโชว์ค่ะ
อ่ะหนูจิ้มลงไป
เออบอกเลย
ติดดีมากงานผิวกระจกนะคะบอกเลยว่า จึ้งจึ้ง
เอ๊ะ
เก่งมากค่ะลูก
อืม
บ้าใส่แว่นยูเหรอ
อืม
ยูใส่ไหม
ไม่
ตอนนี้ยอดพุ่งแต่ว่า ไอของเขาบั๊ก ดูไม่ได้
คือตะกร้ารวนเลยตอนนี้ลูกค้ากดกันอ่ะ
เออ ตะกร้าสลวนไปเลย ไม่รู้ครบพันบ้านหรือยัง
ยูจินจิ้มสองทีก็คือว่าไปเลยสองพันบ้าน
ใช่ค่ะ beauty blogger เบอร์ต้นของโตนงาช้างกำลังรีวิวอยู่นะคะ
ดูนะครับไม่ใช่ง่ายๆนะครับ
งานผิวงานกระจกใช่ไหมจ๊ะ พยักหน้าไว้ใช่ไหมจ๊ะ อืม
เออเด็กสามขวบใช้ cushion โชว์
มันดีไหมจ๊ะ มันดีไหมจ๊ะ มันดีไหมอ๋อ แต่ให้ฉันด้วย
เออแต่งให้แม่ด้วย
เออ อืม
แล้วอาบน้ำได้ด้วยนะประเด็น
แล้วคุชชั่นอยู่ไหน
ลองล้างหน้าหน่อยนะลูก
ดีแกรนอ๋อก็เป็นดีแกรน
โอเคไหมคะ หืม โอเคไหมคะ
โอ้โห โอ้โห
<laughs> ป้าแพทก็คือ
เก่งไหมป้าเพชร
โอ้โห
เก่งมากค่ะลูก
ป้าแพทชื่นชมลูก
ทำได้ค่ะ
ไหนขอป้าแพทดูได้ไหมมันเนียนไหมคะป้าแพทอยากกด
ได้ไหม เอาไม่ได้เนาะอืม
ไม่ได้ <laughs>
ไหนมันมันทาแล้วมันเนียนไหมคะลูก
นี่ดูงานกระจกของจริง
โอ้ยตบด้วยแบบเป็นแบบ
ตบเพื่อให้เนื้อมันเข้าเข้าไปซึมเข้าสู่
อ้อหมอน หมอนดีมาก
ร่างกาย
ทำไมแม่ไม่น้อย
ค่ะ สองพันเจ็ด
แม่ดูหนูอยู่ไง
ตัวนี้ไงพ่อ
แม่ดูหนูอยู่พันบ้านหรือยังไม่รู้เนี่ย
เอ๊ะกับหัวเว่ย
ตะกร้ามันบั๊ก
ล็อกคอแม่ไว้
ตอนนี้คือสินค้าทุกตัวที่เราเห็นยิงแอดกันใน TikTok มาหมดแล้วใช่ไหม
บีจ๋า พี่ขอดูหน่อยได้ไหมว่าว่ามันทำไมอ่ะ มันมันไม่ขึ้นนะคะ
ทำไมคะ
เดี๋ยวดึงตะกร้าพี่แพทไว้นะคะ
มัน มันน่าจะรัวเกินไป
ใช่
ยอดค้างไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวเจนนี่จะไปดีแกรน ไปน้ำชงซาเบียนาแล้วก็ไปเท่าแก่น้อย แล้วก็พี่แพท พี่แพทดูก่อนสองตัวแล้วไปพี่แพทนะคะ
นี่ไงดีแกมาแล้ว
อืม
ดีแกมาแล้ว
ไหน มาแล้ว อุ้ยตะกร้าแตกอยู่นะ ดีแกนมาแล้วตะกร้าแตกอยู่นะ ลูกค้า จิ้มมาเลยนะคะ ใครอยากมีงานผิวงานกระจกแบบนี้นะคะ จิ้มมาได้เลยนะ เดี๋ยววันนี้พี่แพทนะคะ เราไม่ต้องจ้างเลยพี่แพทมาเสริมเติมในไลฟ์ให้กับพวกเราโดยที่เราไม่ต้องจ้างเลย
วันนี้แตะให้หนูหน่อย
พี่แพทมาเองเลยน่ารักมาก แต่พี่แพทโดนแน่ โดนพวกเราปล้นเงินแน่ อืม อ่ะเดี๋ยวเจนนี่จะลองทาดูว่างานผิว
มันไม่ขาวอ่ะ
ขอ มันขาวลูกอันนี้อ๋อนี่มันไม่ใช่เบอร์ศูนย์หนึ่งไงมันเป็นเบอร์ศูนย์สามมันไม่เหมาะกับผิวอยู่ยู
น้องไม่มาเหรอคะ
ผิวอยู่ยูนะคะ จะต้องเป็นนี่เลยเบอร์ขาว
เขาจะ
โอเคปะ
ป้าก็เลยจับเขาไปเซเว่นหน้าปากซอยก่อน
นี่ค่ะ นี่ มันไม่ขาวมันเป็นเบอร์ศูนย์สามใช่ไหมมันเป็นเบอร์สำหรับคนผิวสีเข้ม
งั้นดูอ่ะดูนิ้วใส่นะ
เออ
เก
อ่ะ
่
ดูอ่ะถือเลยลูก
ง
โอเคค่ะ
อืม
เนี่ย
เขาถามว่าน้ำหอมอะไรไปยังน้ำหอมแบรนด์ไหนนะ ขายมาหลายตัวแล้ว
โอ้ยอยากใช้อยากใช้เบอร์เดียวกับของ
น้ำหอมมีมีมี
ไม่เขาทักมาถามในบ้านเขียวว่าอะไรยังพรุ่ง
อยากใช้เบอร์เดียวกับยูจินน่ะ
ยูจินหันมามองเราตลอดเลยยูจิน
นี้งานเขาหยุด
กลัว
ดู
แต่มีน้ำหอมแบรนด์หนึ่งที่แบบเขาลองเมื่อวานแล้วหอมมากเลยอะ
อืม
ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ที่มันเหมือนกับเป็นตั๋วเครื่องบินอ่ะ
หอมทุกตัวตัวเองต้องลองดมดู
ไม่มี
เขาลองแค่ตัวนั้น
ชอบไหมลูก อ่ะตอนนี้นะคะ แตกแตนไปแล้วนะคะ ขออีกหนึ่งร้อยตลับได้ไหมคะ เราจะไปตัวอื่นแล้วนะ อีกหนึ่งร้อยตลับให้กับดีแกรนนะคะ ให้สมกับการจัดโปรไว้กับพวกเราในค่ำคืนนี้
โอเคได้เลย
ให้สมกับการจัดโปรไว้กับพวกเรา
ได้เลย
คิววันนี้เราปิดรับแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าจะจองก็คือ
โอเคค่ะ จ้า
ภายในสามวันแล้วนะคะ ไม่มีของวันนี้แล้วนะจ๊ะ
โอเคค่ะ
แม่ขอลองทาที่หน้าหน่อยนะคะ นะ ว่ามันปกปิดหน้าแม่ดีไหม ได้ไหม
อ้าว กี่วันคะ
นะแม่ลองได้เปล่า แม่ลองได้ไหม
เอาอันนี้
อันไหน
โอเคได้
อันไหน อ่ะแม่ลองศูนย์สามหรอ
ค่ะคุณวาว
อ๋อนี่ไงขาวอยู่นะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มา cushion ดีแกรนนะคะเขาเน้นงานผิวกระจก แก cushion น่ะ คือฉันบอกเลยว่าราคาเนี้ยมันไม่ได้มีกันง่ายๆนะ ถ้าราคาไม่ถึงสามร้อยนะคือแบบ อยากให้จิ้มไว้ นี่ ฮะ อะไรอ่ะ
หิวมันดิ
ตัวเองดูเบอร์นี้ดิ
ไม่หาใครอีกอ่ะ
อุ้ยดีอยู่
โอ้
ซาเบียน่า
ไม่ใครอีกอ่ะแม่
ขา
อ๋อ
ใครอีกอ่ะ
ลูกค้าค่ะลูก
ลูกค้าทั้งนั้นเลยลูกหนูไม่ต้องตกใจวันนี้คนจะมาบ้านเราเยอะนิดนึง
เขามาส่งของให้เราไลฟ์สดค่ะ
อืม ทุกคนดู ทุกคนดูค่ะ ทุกคนดูจ้า คิวเราจะรันกันเรื่อยๆพี่ๆไม่ต้องห่วงนะ จะวันนี้พรุ่งนี้เราทำเต็มที่ทุกวันอยู่แล้ว นะคะ เราจะไม่ไอ้นี่กันแล้ว เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่สนุกกันนะคะ เราจะทำราคากันฉ่ำๆ พรุ่งนี้ก็สนุกค่ะ พรุ่งนี้เดี๋ยวมีลิลลี่ด้วยนะคะ ที่ใต้ แล้วก็มี แม่สามี โทรเบอร์นี้เบอร์อะไรอ่ะ
มีพี่ตีด้วย
แก
มีพี่ตีด้วย
เบอร์ศูนย์ศูนย์
มีพี่ตีด้วย
ทำไมมันพี่ตีด้วย เดี๋ยวแม่บอกให้นะ เบอร์ศูนย์ศูนย์ทำไมมันผิวอย่างนี้อ่ะ เหมือนเจนนี่ทาไฮไลท์ฉ่ำไปที่หน้าแล้วอ่ะ ดีแกรนอ่ะ อุ้ยเลิศ ทำถึงไหมเธอว่ายูจิน ทำถึงไหมบอกเร็ว ทำถึงบอกเร็วลูก ขายของต้องพูดเยอะๆ เธอว่าทำถึงไหม ทำถึงเนาะ อืม
มามิ
ค่ะ เลิศ
โอนเงิน
เธออยากขายเท่าแก่น้อยของโนริหรือยัง งั้นเดี๋ยวมามีขายน้ำชงหนึ่งตัวแล้วขายเท่าแก่น้อยกันนะ อ่ะ โอเค บีขึ้นซาเบียน่ามาให้พี่หน่อย
ซาเบียน่าพี่เอาซาเบียน่าหน่อยซองสีม่วงอะ
ซาเบียน่า แล้วก็น้าบ่าว เดี๋ยวน้าบ่าวจัดเท่าแก่น้อยไว้ให้หน่อยนะคะ พี่แพทกินเท่าแก่น้อยไหม เท่าแก่เกลช่วงนี้ เท่าแก่เกลไหมพรีเซนเตอร์อ่ะ
มาสิ อันไหนล่ะ
เนี่ยที่ยืนอยู่หน้าทีวีน่ะ
อุ๊ย
เท่าแก่เกล
เดี๋ยวรอกินเลย
เออ เลิศ มา
อายุใส่
นี่มีอันนี้มาให้ยูด้วยใส่เหมือนพี่เกล
ไม่เอาอ่ะ
ให้หมามีใส่ อ่ะเราเตรียมขายเท่าแก่น้อย ใครใส่ ไม่อยากใส่เองเหรอ ใส่เหมือนพี่เกลไงหมามีอยากใส่
แต่ว่ามันเป็นหมาก
อ๋อ
ซาซาเบียน่าเป็นแบบซองหรือแบบไหนนะคะ
โอ้ แบบน้ำชงไงคะ
แบบน้ำชง
สีม่วงม่วงอ่ะอ๋อเราเก็บเพราะเมื่อวานเราไลฟ์ใช่ปะ อ๋อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เออนั่นแหละ ซาเบียน่าราคาพิเศษมา พันถุงแล้วเดี๋ยวไปเท่าแก่น้อยค่ะสินค้าที่ทุกคนรอคอยนะวันนี้
ใช่ใช่ใช่
มา ซาเบียน่า ยี่สิบซอง
ไม่ใช่อันนั้น
ซาเบียน่ายี่สิบซองน้ำหนึ่งแก้วลูก
ไม่ใช่
สวัสดีคนดูกลับมาอีกแล้วสวัสดีค่ะมารอพี่แพทกันใช่ไหม พี่แพทเขาหน้าเหมือนดาราเลยเนาะอืม อ่ะอันนี้เราใส่เตรียมไว้เดี๋ยวเราจะมีเท่าแก่น้อย นะคะ เราเตรียมเลย ซาเบียน่ามาหรือยังน้องบีจ๋า
มาแล้วค่ะ
ตะกร้ามาแล้วหรอ
มาแล้วจ้ะ
บีผิดตะกร้านะ
ผิดเหรอ
ใช่ค่ะเอาน้ำชง เอาหนึ่งถุง เอาน้ำชงหนึ่งถุงหนึ่งถุง
สวัสดีครับเอามาจากไหนเนี่ย
สวัสดีค่ะครีมสกาย
ได้
อยู่ในกรุงเทพนี่แหละ
มาเมื่อไหร่แล้ว
มึงแขกเต็มบ้านแล้วว่าตอนเนี้ย
ไอ้เจ้า
มา
อะไรเปล่า
อะไรได้ได้ยินข่าวปิดอะไรนะปิดรับคิวแล้วเหรอ
เลิศ ใครอยากรอแบรนด์ไหนรอเลยนะคะเจ้าของแบรนด์บุกบ้านเจนนี่แบบรัวแล้ววันนี้
แต่ว่า สองสามวันเลย
สิบจุดสิบ นัดกันไว้ตั้งแต่แรก
ไปเร็วทำไม
แต่บังเอิญเมื่อวานมีอะไรพิเศษ
เอาพาสินค้ามาอะไรหรือเปล่า เมื่อวานได้กี่วัน
โอ้พี่เกณฑ์รอบนะแพ็กกันมิวสิกเลย
เป็นล้านมั้งของแกอ่ะ อ่ะซาเบียนานะคะทุกคนอันนี้นะคะเป็นน้ำชงนะคะตัวดังเลยนะคะเป็นคอลลาเจนนะคะยี่สิบซองต่อหนึ่งห่อ
อะไรนะลูก
ราคาพิเศษหนึ่งพันถุงแล้วเดี๋ยวเราไปเท่าแก่น้อยแล้วไปพี่แพทแล้วก็ไปของครีมมี่เอสนะคะแล้วก็รันกันเรื่อยๆคืนนี้นะคะ
มันมีจุกด้วยเหรอ ลองใส่ดูสิมันเป็นปัญหา เราลองใส่ดู ใส่
แบรนด์หนึ่งตอนนี้ขอไม่เกินสิบนาทีแล้วเนาะลูกค้าเข้าใจนะคะหมายถึงเจนนี่เนี่ยเนาะอย่ามึนเจอไหมจ๊ะน้องบี
นี่
ยังค่ะแป๊บนึงนะ
ยูดูผมป่ะ
ไม่เจอหรอ
มีแต่ตะกร้าเป็น
จริงหรอเฟิร์นส่งให้พี่ดูหน่อยได้ไหมจ๊ะว่าตะกร้าพิเศษตะกร้าไหน บีขอโทรศัพท์สีส้มหน่อยค่ะพี่จะตอบแชทเฟิร์น อยู่นี่ค่ะ
เมื่อไหร่ของพี่เพชรจะมา
นี่ไงเท่าแก่น้อยแล้วก็ไปพี่แพทเลย
พี่เพชรยิงกันน่องตึงแล้ว
มามามา
อ่าบอสส่งไปให้แล้วค่ะ
ส่งมาทางไหน
ในในไลน์นะคะ
อ่ะบีอย่าพูดนะ I love TikTok
อ๋อขอโทษค่ะ
น้าบ่าวเตรียมเท่าแก่น้อยข้างหลังได้เลย
เอาถ้าแก่น้อยบอกเลยว่าโปรเดือด
เออ
นะครับ
ใส่ไม่แน่นอ่ะ
ใส่ไม่แน่นหนอป้าใส่ให้ลูกหน่อย
มันมันมันหลวมๆลูกมันไม่ต้องแน่นมาก
อ่ะ ซาเบียน่ามาละ
หันหลัง
เจนนี่ขอพันบ้านไวๆเลยนะ
อ่าพี่เก ล
สามร้อยกว่าใช่ปะซาเบียน่าน่ะ น่าจะสามร้อยกว่าเนาะของเขาขายอยู่ ซาเบียน่าคอลลาเจนค่ะ สามร้อยกว่า
พี่เกลเฉย
บอกเลยนะว่าเป็นแบรนด์ที่ดังมากๆอยู่แล้ว แล้ววันนี้มาจัดโปรให้สิบสิบนะคะ ในไลฟ์ของเจนนี่ ขึ้นตะกร้าได้เลยอุ้ย
เฮ้ยจุ๊อยู่ไหน เดี๋ยวนี้
เป็นไงเหนื่อยไหมเลขาคือแบบ
อะไร
แต่ละคนคือแบบ
อ๋อมันผีเคยเหนื่อยหรอคิวสิบแปดชั่วโมงอะไรขึ้นกูจะตีห้านี่วันนี้หนังมึนทั้งวันเลย แล้ววันนี้เป็นวันที่ไลฟ์แบบ ฮะ อ๋อ โอเค อะไรอย่างเงี้ย คือ เฮ้ย ได้ร้อยเก้าเก้าว่ะ ได้ร้อยเก้าเก้าใช่ไหมใช่ไหมทุกคนปรบมือหน่อยค่ะร้อยเก้าเก้าค่ะ ใครเสร็จงาน Workpoint นะคะ แวะบ้านมาตบมือให้ที่บ้านพี่เจนนี่ได้เลยนะ คนที่นั่งตบมือใน Workpoint นะคะ แวะมาได้เลย
แคมเปญหน้าจะเอามาเป็นอุโมงค์เลยตั้งแถวสักยี่สิบคน
เออ อุ้ยได้ร้อยหกสิบเก้าว่ะ ได้ร้อยหกสิบเก้าว่ะ ซาเบียน่า พันถุงพอนะ ปิดจบพอเลย เดี๋ยวไปเท่าแก่น้อย เท่าแก่เกลแล้วเท่าแก่ยูจินก็รออยู่นั่นเขายืนคุยกันเห็นไหม เท่าแก่น้อยรออยู่ด้านหลังสองคน
นี่